ทุติยะนิพพานะปฏิสังยุตตะสุตตะ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถบิณฑิกัสสะอาลาเม เตนะโคปนะสมเยนะภควาภิกขุ นิพพานะปฏิสังยุตตายะธัมมิยากถายะ สันทัสเสติสมาทเปติสมุตเตเชติสัมปะหังเสติเตทภิกขุอติกัตวามนิสิกัต มนสิกัตวะกัตวา สัพพันเจตโส สัมมนาหริตวาโอหิตโสตาธัมมังสุนันติ อะทะโคภควาเอตมัตถังวิทิตวาตายังเวลายังอิมังอุทานังอุทาเนสิ ทุตถะสังอนัตตังนามะ นะหิสัจจังสุทัสสนัง ปฏิวิทาตัณหาชานโต ปัสสโตนัตถิกินจนันติทุติยัง